สวัสดีครับผมเต้นะก็วันนี้ผมก็ให้คุณศิลป์มาอัดคลิปแทนนะครับเพราะว่าผมไม่สะดวกอัดนะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีท่านทั้งชาว YouTube ชาว Facebook โอ้โห ติดไปหมดเลย สวัสดีครับทั้งชาว YouTube ชาว Facebook ก็ชาวแฟนตัวยงทั้งหลายนะครับ ผมสินเองนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ IPMC-STKSN.net นะครับผมนะครับก็วันนี้พี่เต้ติดธุระไม่ว่างมาอัดคลิปนะครับธุระอะไรไปถามพี่เต้เลยนะครับผมไม่รู้นะครับผมเงาครับผมเล่นเล่นต่อเลยแล้วกันนะฮะมาเบสวอล2แล้วกันนะครับเพราะศัตรูเริ่มหนาโอ้ว้าวกด tab และดูจำไว้นะฮะ3 tab เต็มนะฮะคนมียศครับเบสวอล1มั่ง โอเค อันหนึ่งน้อยกว่า อันหนึ่งแล้วกัน โอ้ my god อย่างอารมณ์บนคนมียศนะฮะ คือผมนี่เป็นเป้าศัตรูมากคือ เขาตบปากเราพูดได้ไหมคือเห็นชื่อแล้วมันล่อตีนนะฮะทุกคน <laughs> นะ มันก็ต้องมีพูดนิดนึงนะ แต่มันเรื่องจริง <laughs> คือใครเห็นแล้วไม่ได้เลยอะพุ่งเป้าหมายชัดเจน I'm targeting you bro silo แบบ แบบแตกนะครับ คือเห็นผมไม่ได้เลย จริงๆฮะ คือเอากันหมดอะ ตายเลยนะ จริงๆ ตอนนี้ผมขอแอบก่อนข้างบน หลังคาแล้วแอบดูพวกเขานะคนที่จะมาฆ่าเราไอ้พวกนี้เหรอคนที่จะมาฆ่าเราอ่ะบอกเลยว่าเป็นไปได้นะครับผมกากมากซินเราเอ็กดีมีคนตาดีเห็นอีกแล้วนะ สมตุ๋ย <laughs> เฮ้ยสมตุ๋ยเห็นเรา ชื่อเขาชื่อในเกมเขาสมตุ๋ยเล่นแบบแพนด้าแพนด้าแบบซูก้าแบบแพนด้า แพนด้าซูก้ารู้จักปะ เฮ้ยอยากตบนั่นแหละครับ สมตุ๋ย เขียวสู้ๆโอ้โห ผมนี่เซ็งเลยฮะ อยากตบ หนีแป๊บหนึ่งขอฟาร์มของก่อน ไม่เอาไม่อยากทะเลาะกับใครแล้วอะ ได้ไหมไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ ยอมยกมือยอมแพ้เลย ขอตามใหม่แล้วกัน คือเรียกว่าเป้าหมายก็ชัดเจนมากอะ เขาแลกของมาเพื่อฆ่าผมเลยอะผมไม่สู้นะ ขอตาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเอาจริงละ เอ้ย เห็นชื่อไม่ได้เลยนะ บอกแล้ว ตามที่บอกต้นคลิปเลยว่า ชื่อมันล่ออะไรครับ <laughs> เห็นไม่ได้ ด้วยสกอร์ผมมันดีเกินใช่ไหม คือสกอร์เท่าไหร่50,000ตาย89ตายเวลาอัดคลิปนี่แหละครับ เวลาเล่นปกติไม่ค่อยตายหรอก เวลาไลฟ์อะไรพวกนี้ไม่ค่อยตายฆ่าไล่ฆ่าเนี่ย พออัดคลิปแล้วแบบมันไม่ได้เป็นช่วงที่มันไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับก็เลย <laughs> อย่างเงี้ยแหละตามสภาพเลย เตรียมเริ่มเกมนะ อีก30วิครับ เฮ้ยเอาใครอะผีหลอกปะน่ะเอ้ยหวัดดีนาย ว่าไงมาทำอะไรตรงนี้น่ะ เรากำลังถ่าย Minecraft Story อยู่นะภาพมันสวยใช่ไหมล่ะนะเรากำลังถ่าย Minecraft Story อยู่นะภาพสวย นะภาพสวยมากๆเลยแน่นอนครับ Minecraft Story ภาพมันสวยจริงๆครับมีน้ำแม่น้ำ น้ำที่สวยงาม ไป5 4 3 2 1เริ่มเกมฮะ ทับช็อปไปฮะ ไปเลย ไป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  เฮ้ยโอ้โหทุกคนกระโดด มันกดไม่โดน กดไม่โดนอ่ะเอาใหม่ใหม่ เปลี่ยนสีกระจกบ้างฮะเปลี่ยนสีกระจกเพื่อความโหดฮะ เนี่ยเมื่อกี้มันต้องอย่างนี้ดิเออเร็วเร็วเร็ว เราถึงกลางคนแรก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  โอเคครับกลับเลย เฮ้ยต่อกันทำไมกันไหม โอเค โอเค ถึงกลางคนแรกเรียบร้อยเก็บของมาแล้วครับ แลกธนูด่วนฮะ โอเคยิงใครก็ได้ที่พร้อม จะตายอ่ะ มีไหมมีใครพร้อมตายไหมครับ อ่ะฮือฮือฮือ เรียบร้อยความแม่นกลับมาแล้วครับ เพิ่งพูดได้หยกๆยิงไม่โดนอีกแล้วเราอยู่สีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้น อ่ะใครยิง ขอชื่อมาบอกชื่อมา กูชี่เบลกูชี่เบล เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหมดตี้ฮะ สี่คนเหรอ โอเคครับ โอเคครับ โหผมจะตายแล้วเนี่ยเขาใช้เลบี้มอดแน่นอนฮะเขาเล่นอย่างเงี้ย เชื่อไหม เนี่ยเลบี้มอดมีประโยชน์อย่างเงี้ยครับเห็นไหมทุกคน <laughs> เห็นประโยชน์ของเลบี้มอดไหมฮะเขาดูเรื่องผมได้เว้ยแน่นอนครับ เขาดูเรื่องผมได้เขาเลยใช้เลบี้มอดนะฮะทุกคน <laughs> คงไม่กล้าเล่นขนาดนี้นะฮะ เอ้ยแย่จริงๆเลย ผมไม่ได้ใช้มอดดูเลือดนะฮะ เลบี้มอดทำพิษ โอเคข้างหลังนะข้างหลัง โอเค เขาคนละสีกับเราไม่ใช่เหรอเราก็ช่วยเรานะเพราะฉะนั้นเราจะให้รางวัลเขาเอาลูกธนูเอาไป ไอ้ปักหัวไว้ว่าสินหลอยิงนายตายแล้ว <laughs> มันน่าภูมิใจไหมเนี่ย พูดเล่นนะพูดเล่นนะ มาขอบคุณนะครับผมที่เอาของมาให้ถึงที่เลยนะ โอเค จะใช้มันให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะฮะ พาไปสู่ชัยชนะกันไปเลยทีเดียวเชียวนะเว้ยเฮ้ย ที่ขุดของ regen ก็พอแล้วนะ แค่พอขุดเตียงได้ครับ พอละ กุชชี่เบลกุชชี่เบล เอาทีมเลบี้มอสให้ตายก่อนแล้วกัน รู้สึกขอเล่น ทำไมเล่นแล้วเจอคนอ่านทางธนูเป็นอะทุกคนเข้าใจปะ ผมมั่นใจนะคนในเซิร์ฟเนี่ยคือคนเขาดูช่องผมอะแล้วผมเหมือนกับผมสอนเทคนิคธนูเยอะมาก ผมหลบธนูแต่ก่อนเคยหลบได้นะก่อนสอนอะพอสอนปุ๊บหลบยากขึ้นครับแล้วก็มายิงธนู ผมสอนหลบธนูคนใช้เทคนิคหลบธนูผมเลย แล้วหลบยากกันมากอะตอนเนี้ยนะครับแบบไม่ใช่หลบยากหลบเก่งกันมาก เอาไหลดิ เรียบร้อยเตียงแตกยัง อ๋อผมไม่ตายแล้วครับ ผมไม่ได้ใส่รองเท้าเหล็กนะเพราะฉะนั้นไม่มีวันตายแล้ว ถ้าดาบไม่ได้แรงถึงขั้น Dark Supreme นะบอกเลยว่ายาก กลับมากลับมา กลับมากลับมา กลับมาได้หรือ ใครยิง กลับมาได้ ใครยิงเมื่อกี้สตันเลยเสียงนี่หยุดไปเลย กลับมาได้หรือเปล่า เฮ้ย ทุเรศจัง กลับมาหาฉันทีได้ไหมคนดี ยิง สีเดียวกันเหรอ ยิงไม่ตายสีเดียวกันฮะยิงโดน 100% ครับ แต่เขาไม่ตายแสดงว่าเขาอยู่สีเดียวกับเรานะ ถึงแม้ผมจะดำแต่การกระทำผมสีชมพู เรียบร้อยฮะความแม่นกลับมาแล้ว อยู่ในช่วงที่รุ่งเรืองของผมนี่10 นัดโดน8 นัดนะฮะ โดนคนเหรอโดนกำแพงฮะ เรียบร้อยครับ Supreme Dark Supreme เอาจริงกันนะ 100% 200% 300% 400% 500% ปากไอ้ เรียบร้อยฮะเหลือคนสุดท้ายนะ Where are you นะ5 ทีจบเกมครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะกด Subscribe กดไลค์เพจพี่เต้ไม่ต้องมากดไลค์กด Subscribe ผมนะเพราะผมไม่ได้มาเกาะพี่เต้ดังเด้อนะ โอเคท้ายนี้ก็ฝากเซิร์ฟที่เล่นไว้ด้วยแล้วกันนะ ipmc-sksan.net นะครับผมผมไปแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ